วิวดีนะเนาะอย่างเงี้ย บรรยากาศดีมาก
ยืน1 ปี
โอ
เขาค้อ
้ กล้วยก็ออกอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ผักชีนาค เอาไปให้อย่างกินพ่อผักชีนาค
กินดิบไปแล้วมันแซ่บ
เอาไปเกงอ่ะ
เหรอ
เห็นเอ๊ะ จะมาแก้แล้วมันบานมาปลายๆ
อันนี้คือเป็นดอกบ่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะสวย บรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคน นี่คือทางลงนะคะ จากที่เราพัก บรรยากาศดีมาก ด้านนู้นจะเห็นรีสอร์ทค่ะ ด้านนี้ ภรรยาของพี่มนต์และพี่มนต์นะคะ ก็จะปลูก ผลไม้ ปลูกดอกไม้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นละมุดค่ะ บรรยากาศดีมาก ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ บรรยากาศ เนินเขาค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่แววน้อยมานะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของพี่ชาติด้วย อบอุ่นมาก เย็นสบายทุกคน ขออนุญาตพี่มนต์ ถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้วนะคะ ดูพี่ชาติ <laughs>
นอนเขาค้อ1 คืน อายุยืน1 ปี
โอ
เขาค้อ
้ พี่มนต์เอาต้นนาค ต้นกล้วยนาคให้นะคะ จะมีนาคสูง นาคเตี้ยนะคะ ลูกจะเป็นสีม่วงค่ะ ทุกคนให้เอาไปปลูกนะคะ ที่สวนแววน้อยลพบุรีค่ะทุกคน
อ๋อไอ้นั่น เอาอย่างนี้พอแล้วเด้อ
กล้วยนาคจะเป็นสีนี้นะคะ
คุณนึกว่าไปขุดอย่างนี้กันหรอก
สีม่วงจริงๆมันเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้มันเป็นกล้วยหักพี่เขาตัดลงมาก่อนค่ะ หาของให้มู
หาถุงไว้ก่อน
พริกแปลกค่ะ แววน้อยเพิ่งเคยเห็นนะคะ เป็นพริกอะไรอ่ะ ไม่ได้ถามเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่นะคะ ออกลูกสีส้มแดงค่ะ เสียงนกกาเหว่าค่ะทุกคน นิกมาเร็ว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  มา ครับผมโอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะ เนี่ย คุ้นแล้วบ้านหลังนี้นะคะที่เราพักเมื่อคืนนี้นะคะทุกคน มาแล้ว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  <laughs> มาดูดิกดิกนี่มาดิก ขี้หยอกเล่นขี้หยอกเล่นมา มามาโอ้ดิก ดิกครับ เหรอ เหรอ โอ้ ที่สวนนี้มีกล้วยแปลกด้วยนะคะนี่ค่ะทุกคน เป็นกล้วยอะไรเอ่ยแปลกๆนะคะ มุมนี้จะตัดโอ่งใหญ่โอ่งแดงนะคะ ก็จะมี แหนมีจอกเลี้ยงปลานะคะน่าจะเป็นปลาหางนกยูงนะคะทุกคน ดอกใบโหระพาค่ะ สวนบรรยากาศดีมากลมเย็นนะคะลมหนาว ด้านนี้จะเป็นคลองค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเนินเขานะคะ ดูดุกดิกดุกดิกมันมารอใกล้แววน้อยนะคะทุกคน ไปละ ด้านนี้แววน้อยจะลงไปสำรวจนะคะ อันนี้หมาเห่ามันไม่กัดนะคะเพราะว่าคุ้นเคยกันแล้วนะคะ มันอาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะทุกคน นี่เป็นทางที่เราขึ้นมานะคะเมื่อคืน อยู่มุมนี้ ก็จะเห็นตรง รีสอร์ทเห็นไหมคะ และด้านนู้นเป็น มองไปก็จะเห็นเจดีย์สีขาวค่ะที่พี่มนต์เพื่อนพี่ชาติทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นคลองหรือว่าแม่น้ำที่หุบเขานะคะ แต่บรรยากาศดีนะคะตรงทางผ่านมาเมื่อคืนก็จะมีเป็นฝายน้ำนะคะ ตัวนั้นแก่แล้วค่ะนี่ตัวนี้ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ปลาไหล
แหมอะไรล่ะ โอ้ยเขาอยากให้เล่นด้วยกล้วยแปลก ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนแปลกมากเลยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย อยู่บนยอดเขาก็จะมีอะไรแปลกๆนะคะ
นี่อันนี้
กล้วย ด้านล่างนั้นเลี้ยงกบค่ะ ตรงสแลนสีเขียวเลี้ยงกบ ด้านนี้ก็มีค่ะทุกคน
บอกว่าเยอะไปปลูก
สวยมากอันนี้ต้นอะไรอ่ะ
มันชอบใส่รองเท้า
ฝรั่งเหรอ พี่มนต์ไม่อยู่นะคะ พี่มนต์ไปอาบน้ำเดินสำรวจสวน กล้วย กล้วย ดกมากกล้วย ต้นทุเรียน โหออกดอกเยอะมาก อ๋อ มันเป็นดอกมันเนาะ
ออกแล้วเราก็ต้องตัดมันไม่ให้มันอยู่ใกล้เกินไม่งั้นมันจะตก
นี่ ถ้ากิ่งตกไป ก็ตกลงไปเลยนะ นี่ไง ดอกมันอะ ดอกทุเรียนทุกคน ดอกทุเรียน ตัดกล้วยอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวไปให้ดูแปลกๆ เดี๋ยวไปดูแปลกๆ อ่ะ ค่อยๆลงไป มา ดูกล้วย ดูกล้วยออกนะคะทุกคน เขาตัดยอดมันออกอะ แล้วก็ กล้วยก็ออกอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> น่ารัก แล้วก็ตลก จ้า โอ้ ออกแปลกมาก เนี่ย มันออกหน่ออย่างนี้เลยค่ะทุกคน ด้านนี้เป็นผักขี้นาคค่ะทุกคน นี่ยอดผักขี้นาคนี่เห็นบ่ ผักขี้นาค เอาไปให้อย่างกินพ่อ ผักขี้นาค
กินดิบนี่แหละ มันแซ่บ
กินกับน้ำพริกบ่
พริกปลา เจียวปลา ฮะ
สุกเลย อันนี้พี่เขาเรียกว่าผักขี้กัง
กล้วย
ผักขี้กังว่ามีดอกด้วยเห็นนั่นน่ะ
กล้วย ต้องเลี้ยง
ดอกนั้นน่าจะดอกแก่แล้วน่ะ ที่เป็น
เลี้ยงลิงไม่หมด
เขาบอกมีดอก
ไม่เหลือแล้ว
แต่แววน้อยก็ไม่เคยเห็นนะคะ แปลกมาก
ผักขี้นาคนี่มันขยายพันธุ์ยังไงวะ ถอนเอาสิ เขาเคยเอามาเนี่ย
ลูกชายคนโตสำรวจสวนนะคะทุกคน ดุกดิก ไอ้นี่ก็ชื่อดุกดิก ชอบตามคนดุกดิกอะ กล้วยสีม่วง ฮะ กล้วยสีม่วงไหม กล้วยนาค อ๋อ กล้วยหอมนาค
มันมีบ่ละเหง้ามันนะ บ่มันมีเหง้าเดียวดิ อยู่บ้านบอกวันละเครือบักง่าย เครือซ้ำแขนเด้
นี่ก็พวก อันนั้น
ฮะ
ก็มันอันมีไข่พวกนี้
กำลังขุดผักขี้นาคให้เอาไปปลูกนะคะ ดอกมันเอาไปแกงได้นะคะ แกงใส่เนื้อ จิ้มน้ำพริกก็ได้บ่
อันนี้เริ่มมีให้
เอ้ามันมีหน่วยด้วยหรือ
นี่
หน่วยนี่กินได้บ่
นี่มันเห็นเขาว่ากินได้เหรอพี่เกงอ่ะ
เหรอ
เห็นเอ๊ะ มันจะมาแก้แล้วมันบานเนี่ยปลายมัน
อืมอันนี้คือเป็นดอกบ่
เออดอกมัน บางทีที่ตุ่มๆมีน้ำเบิดอะไล่มาไล่มาที่มัน
อ๋อ
ดีแล้วเอา
แก้ขึ้น
อืม
ไปปลูกไว้จังวางต้นนึง
เขาบอกพูดกันนะ
อืมนี่ ดอกกินได้ กินสดก็ได้ค่ะ
กินได้
เป็นเมี่ยงก็พูด
ด้านนี้จะปลูกกล้วยปลูกแก้วมังกรนะคะ ปลูกขึ้นไปบนสันเขาเลยค่ะทุกคน นู่นขึ้นไปสูงๆนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มีแต่ของกิน ทุกอย่างนะคะ บรรยากาศดีดี นี่เป็นด้านข้างนะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่มั่นใจ อยู่บนเนินนู่น ใส่ชุดเดิม หนาว ต้นกล้วยด่าง ต้นกล้วยด่าง ลมเย็นเย็น
เอาน้ำหมาไง
น่ะ ชื่อดิ๊กชื่อดิ๊ก เล่นกับน้องวิว น้องวิวก็ชอบหมา ไม่ใช่มันจะไปกับเราเหรอลูก กี่ปีไอ
บุรุษเอ้ยพึ่งไงพึ่งปีไหมมันเอามาเองนะตอนน้อยนึงกันเนี่ย
อืม อืมเนี่ย
มัน
มัน
มันนี่เด็ก
หอบแล้วอ่ะ
เออมันหาเพื่อนเล่น
4-5 เดือนนี้เอามาเนี่ย
อืม ไปชวนกลับด้วยเลย อืม
แต่สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะ
เนี่ยเหรอสองตัวเนี้ยอ๋อพี่น้องกัน
แต่ไม่ใช่กันหรอก น้องคมยับ
<laughs> เอ้าเกือบล้ม อืม มันกลับด้วยแน่เลยลูก
ปล่อยมันน้องเนี่ย
อืมอืม
ลึกดีกว่า
ถอยออกไปข้างนอกก่อน
นี่บันไดที่
อืม น่ะมันมองวิวตลอดวิวไม่ได้หยุดหรอกหนูอ่ะ หนูไม่ได้หยุดแน่ มันหาเพื่อนเล่น
มันมองทั้งสามตัวเลยนะ
อืมอืม
แต่ก่อนก็ไปแต่บ้านพี่ห้ามนะเป็นฝาก
เตรียมตัวกลับ ไม่ทัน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  หยอกกันนะหยอกกันสี่ตัว
ไอ้ตัวนี้น่ากลัว
ตัวนี้ตัวแม่นะ
นะไอ
ลงแล้ว ลงจากที่พักแล้ว น่ามาเล่นน้ำตรงนี้เนาะ
น้ำตาย
นี่ เป็นแกล่ง มาจากเขา น้ำมาจากเขา
แม่ซื้อขนมปังมา
ลงที่
เอาไปไว้หลังรถ
เดี๋ยวเอ๋ยนั่นก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวพอสูบน้ำมันสูบขึ้นไป
อืม
หยับขึ้นไป
วิวดีนะเนาะอย่างเงี้ย บรรยากาศดีมาก
ผู้ครับเอาซื้อขนมไป
ที่เนี่ย เปิดไปไม่ได้
เขาปลูกต้นอะไรอ่ะ
มันเทศละมั้ง
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
ฟักแมว
อ๋อ ยอดฟักแม้ว
พวกแมวเหมือนเศร้าปลูกมาเด้ผมบอกเมื่อคืนนะ
ไอ้ก้าวทำแบบนี้
นี่ทางเล็กมาก
อยู่ล่างๆเนี่ยก็ไกลน้ำ
อ่า
อยู่ถึงก็ได้วิว
ใช่
อันนี้ก็เป็น
อารมณ์ดีเนาะ นี่ไงที่ตอนแรกเราจะตกลงจะตรงไปหรือจะเลี้ยวเนาะ
กลุ่มไปกับ
เมื่อคืนเนี้ย
บ้านพักของคนแล้ว
เมื่อคืนจะมองไม่เห็นเลย
เมื่อคืนมองไม่เห็น แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย หม่อนใบบุญ
อันนั้นเขามาตกปลา
ตรงนี้เป็นน้ำอุดมสมบูรณ์
เนี่ยห้ามตกปลา ห้าม
ถึงทางหลักแล้วนะคะ อีกนิดนึง
อีกนึง
อันนี้พี่ จำทางเข้าไว้เด้อ หายไปเด้อ
ไม่พ่อก็เปิดกระจกด้วยนะ
นี่คะ
อ๋อ
ทางเข้านะคะ ไปเดินทางต่อค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แววน้อยขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อากาศเย็นสบายมาก หนาวมากค่ะทุกคน